สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่อยากเสียเงินนะครับในการสำรองรูปภาพนะครับใน Google Photo นะครับ ต้องรีบไปปิดนะครับการสำรองรูปภาพด่วนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เริ่มแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Photo ของเราก่อนนะครับ นี่นะครับ Google Photo นะครับ ทุกเครื่องต้องมีนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตไหมก่อนหน้าเนี่ยเขาจะซิงค์สำรองรูปภาพวิดีโอนะครับ ที่เราถ่ายรูปภาพนะครับ ไปในแกลเลอรี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ รูปหรือวิดีโอนะครับเขาจะเก็บไว้ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับเขาจะเริ่มเสียเงินนะครับ เขาจะไม่อัปโหลดฟรีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปปิดนะครับ ปิดการสำรองรูปภาพพวกนี้ไว้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ Google Photo นะครับ แล้วก็เลือกที่รูปภาพของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านมุมบนขวามือนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่านะครับ การตั้งค่านะครับ Photo นะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่คำว่านะครับสำรองข้อมูลนะครับ แล้วซิงค์นะครับ พอเพื่อนแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับให้เรานะครับเสียนะครับ ซื้อนะครับหนึ่งร้อย กิกะไบต์นะครับ ในราคานะครับเจ็ดสิบบาทต่อเดือนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องการที่จะเสียเงินนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาทำงานนะครับ ปิดนะครับสำรองการซิงค์นะครับ แต่ว่านะครับ รูปภาพก่อนหน้านะครับ ก่อนหน้าวันที่หนึ่งมิถุนายนน่ะที่จะถึงนะครับ ก็เขาจะไม่เรียกเก็บเงินนะครับ รูปภาพนะครับที่เราสำรองไว้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ก็ให้เราปิดไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากเสียเงินรายเดือนนะครับ ก็ให้เราปิดไปนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดก็จะไม่ไม่สำรองรูปภาพนะครับ ไว้นะครับ แล้วก็เราจะไม่เสียเงินนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองทำตามคลิปผมนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ หรือสงสัยตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างวิดีโอได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ โกโก้สมายล์สวัสดีครับ